อ๋อมันบ่ได้น้อยหมูเนาะ
ง่าย
สิได้จังหวะเนาะ
มีขวดอันนี้นะ
นับเบิ่งก่อนว่ามันสิได้จักไม้ทุกคน
หกสิบหก
สี่สิบแปด
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
สี่สิบแปดไม้สี่สิบแปดหอยหั่นนะ
อ่านขอบขอบคุณขอบคุณ
<laughs>
มันชุกแล้วก็มันกินดู
ลองดูสิ
ตอนนี้ยังเป็นสีหมูและแซ่บด้วย
ลองมึงก่อน เอากลับสบายดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆอ่าข้อยเองก็หากลงมาแต่ป้าทุกคนเลยคือว้าวแหละทุกคนมานก็คือมีมาน เอาหมูลงมาเอาได้มาได้แต่ขาเดียว พอแต่ได้ซ้ำนี้ทุกคนกึ่นเลยสิเอามาสิเฮ็ดตะโลนะโทรหาแม่นางนุชเฮอมาเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้บ่นี่นะสิดังไฟสิเผาเพราะว่าคานี่นะมันบ่ถือไฟไปเลยทุกคนเลยสิเผาเติมอีกหากมาฮอดมันมาดเลยทุกคนเลยโอ้ยเสียดายทุกคนโคตรเสียดายเลยอ๋อเนี่ยนี้ก็เป็น หรือจึงเป็นอันนี้เลยจึงไปปรับก็ได้จังว่าปรับค่าเวค่างานทุกคนเลยค่าเวค่างานประมาณหกมื้อคอยบ่ได้ขึ้นไปยามนะปัดเลยจะไปปรับถือก็ดอช่วงเวงานนี่ก็เวบ้านการเมืองนี่งานดองก็สองงานทุกคนเลยแล้วก็มาสมทบกับงานปีใหม่อีกนะต่อยาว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 เลยบ่ได้ไปยามเลยมื้อนี้นะแนวนี้แล้วฮอดฤดูนี้มาล่ะจนบ่มีเวลาไปหายามแฮวทุกคนเลยยังบ่ทันไปทันได้ยามอยู่เทิงบ่ทันได้ยามเดี๋ยวนี้นะอันนี้นะล่างตั้งบิดได้ถือนี่นะเสียดายแห้งทุกคนหมูนี่มันจังใหญ่สามซอกคืบสามซอกคืบห้อยน้อยตีนกุดถือแฮวเขาออกมาเลยอยู่ปุ๊บให้มาเลยเสียดายแห้งทุกคนกึ้นสะกึ้นได้นั่นแหละกึ้นสึจะฟังแม่นางนุชเว้านี่เลยให้เอ็ดนั่นเลยนั่นน่ะลูกฮะ
ไปบุญมันยอดน้ำเขา
โอ้อย่าไปบุญพุ <laughs> อ่ะขึ้นมาขึ้นมานี่ป้าป้าได้เพื่อนนี่โอ้ยอย่าไปดิ้นบุญนะนะนะ <laughs> อะไรจังไปแล้วจังไปนี่มาเบิ่งอันนี้นี่นี่นี่มาเบิ่งเบิ่งกระยุยนี่พี่โอ้ยกึ่นเลย <laughs> เบิ่งดูซะทุกคนเลย
กินนี่ก็ขมนี่นะ
ยันบ่ได้ยันกินเถอะยันเป็ดประเภทตะโลมันสิได้บ่
อืม
อ๋อมันบ่ได้น้อยหมูเนาะ
ง่าย
สิได้จังหวะเนาะ
นอนในไม่มีเนาะ
บ่มีเด้บ่ทันได้มีนอนเลยหมูนะ
ขามันมาโตไปเลย
อืม
ตอนนี้นี่เอามาย่างปิ้งลองๆมึงมันสิเป็นตะกินอยู่หมดทุกคนเลย ขึ้นแล้วขึ้นเถอะ เสียดายเด้หมูเด่นมันยังวันตุยทุกคนขาเด้โตนมาโตนรุ่นตัวนี้นะหมูรุ่นนี้นะ รุ่นหน้าหัก
กินไม่ได้หรอกชูเอง น่ะใส่มันนี่ มันคุยไม่แล้ว กินเบิ่งมันมันขมแน่นี่ได้
โดนสั่นนั้นนะเผาไฟจนนั่งเตะเอาหมดมันก็เลยคุยแบบนั้น เผาไฟมันอันนั้นแหละ เขียวแล้ว
ขึ้นโทษละ เอาอันนี้ก่อน
ที่ได้หนังพลัดเกิ้งมันไม่ได้เอาเลยมีอันเชิญ มันฟาดออกมาดอนไม้มันยังคือยังแดงอยู่ น้ำหมูขาหน้ามันขั้นมีอันซื่อนี่กุ้ยเอาก็เจ้าว่าได้ตามแขงมันตามขาลายมัน
โยกไปนอนสิฮะนะปอนเข้าแล้วนะ
ได้กับท่าเนาะ
น่ะดึงเอากระตุกฮะ
มีทอดอันนี้นะ
เอาออกมาอีได้เหงตัวนั้นนะอยู่ช่วยช่วยดิวนี่
มีทอดเอาเลย โอ้ย ไม่อยากจะจะสู้
อ่ะนี่ท้าเลยได้
รอบนี้นี่ ขูหมูบ่ได้ย่ำทุกคนเลย มันบ่เป็นตาโทเอาเขามาย่ำมันบ่เป็นตาย่ำเลยทุกคนเลย มานี่ก็มาแบบเงียบๆนะ มันหมูมันบ่เป็นตาย่ำนะทุกคนเลยบ่ได้โทเอาเขามาย่ำ
ตีนไอ้พวกกระโตกมานะเอาเว้น ป้าไปซื้อขนมป้า
ดูแล
ถ้าส่งเขิงกล่องหนึ่งมึงนี่เจ้าว่าน่าจะเป็นตะกินอยู่ทุกคน หนึ่ง หนึ่งคือน้ำมันยาด นึ่งได้แล้วเนาะแล้วส่งเคิงเลยแล้วเอาแช่ตู้เย็นไว้คือเยอะแล้วเอามาอุ่นนึ่งกินอีกแบบนี้นะตีนมัน ตีนมันนี่อันนี้เป็นตีนหลังทุกคน ข้างหนึ่งพอตีนกูด ข้างใส่แหวยักษ์นะตีนกูดจักมันคือแหวเพ้อตีนกูด ลองเฮ็ดแห้งเบิ่ง หรือมันยังเป็นตะกิน
คือได้ลาบัดเข้มเสียได้อย่าหาหนอนก็มี
เข้มก็ยาแล้วเฮาเพิ่นยังละนึ่งอีเด้
นึ่งไปเฮ็ดแห้งชิ้นแห้งนึ่งมันก็มีแม่นชิ้นแห้งเลย
เอาเอ็ดเลยจ้ะ
ตัวตัวนึ่งนะแบบแบบนึ่งอีได้แบบนึ่งน่ะคือนึ่งกินเลยได้
เอ้าจ้ะ
บ่แล้วนึ่งเขามัน แห้งไว้นั่นเด้คือเขตนะเฮ้ย
เคยเฮ็ดบ่แบบนั้นกันนี่
จักแหละสีเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแต่กัน
คือดีนั่นแหละ แล้วก็หอยแล้วก็ตามันก็แห้งไว้
โอ้แต่นั่นก็เป็นอึ้งเนาะ
<laughs> เปื่อยหมดเนาะ
อืม
ยามมันเปื่อยในนั้นแหละนึ่ง
มันจะขึ้นมันละเป็ดนะเป้ย
เป็น นึ่งแล้วมันก็สิรสชาติว่าอะไรนี่นะ คืออันเฮ็ดแล้วน่ะย่างเอา
มีได้เฮ้ยมีได้มีได้นึ่งสู
บ่แม่นบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่เนาะใส่น้ำตาลเพื่อมันยากขมบ่เนาะ
นึ่งผู้นึ่งพอสำลา
สุกอยู่ได้ตัวนี้นะ ไหม้ละข้างนี้นะ ได้เลยเอาไหม้แล้วก็
ที่เข้มก็เราก็ทั้งคุมทั้งเข้ม
อืม มันสุกแล้วก็ให้มันกินดู
ลองดูสิ
มันขมใช่บ่ อืมขม
เหงา
นี่ผมมาเลยเนาะ
อืม
นี่ผมมาเลยแล้ว จีนมันก็เปื่อยไหมล่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าจะนึ่งสำลาตัวนี้นะ
อืมดีนะ
ขมแล้ว <laughs>
สุดตายเท่า
เสียดายเด้ ขมแล้วสำหรับผู้มักขมสิพอดีเด้อนี่นะ <laughs> ขมมันก็ต่างขม
ขุมเฮาเฮาสืบเข้ม
ขมอันนี้ประขมกินยาก
อืมตอนนี้ยังเป็นสีหมูและแซ่บด้วย
นี่คือขมเบ
อืม
แซ่บดูหย่อน
แล้วมันเอาตัวต้นมันเน่าคักนะเนาะ
อืม
ลองมึงก่อนเอาบนนี้ผับบริโคม
เอ้ามันไม่ได้หนาวครับ
อืมตอน
ตัวเริ่มมันเขียวแล้วมันขม
อืม
แยกบอลสีนขาล่ายมันนะ
อืม
มันก็มีแล้ว
ถ้าได้กินข้าวง่ายเลยนะมันปั้นก็
มากิน กินกินจำอันแม่งวางฮะแหละส่งจำค่ำ
กินข้าวก็มานี้ทุกคนเลยมากมา พี่เลอะอันนี้อันกินข้าวอันร้านมะคือ แจ่วบะแดะ มาทุกคน
นะ
กินข้าวกับซีนหมูเน่ามันนี่
พวกอ่ะ
อันนี้มันไม่ได้ ผมบอก
อืม
เป็นมันมันเลยไปมา
มันมัน
เสียดายเด้ หมูนี่มันจังใหญ่ ขาเด้มันจังตุ้ยมีแต่ซีน
อ้าวเย็นนี้เลยก็เล่นได้
เชื่อบนตายก็เชื่อจังเลย
เออแล้ว
เซอร์และเฮิมได้เซอร์มันจนแบบแก้คมแบบชิ้นยอดเมืองรู้แหละ เฮ็ดปุ่งแบบนั้นเลยแหละ
ถ้าเจอนะ
มันจะมีคม
ได้สักกำเถอะ
มันเถอะน้ำ
ขานึงนะจนเต็มกระซ้ำทั้งหวานเลยทุกคนเลยฮ้อนกระซ้ำ ศีลมาศีลหมูรุ่นนี้นะ หมูศีลมะ
เด็กข้าวกันแม่กาไป
เด้อมากินข้าวกับหมูเนา
<laughs> หมูเน่าวันนี้
ทุกคนเอ้ยมากินข้าวกับหมูเนาเด้อ
อืม
อืม
เสียดายดิ
เราก็ไปเจาะน้ำจุกข้าวมัน
ปั๊บปั๊บช่วงปีใหม่ทุกคนเอ้ยเพิ่ก็ เยอะพักผ่อนปีใหม่นั่นแล้วก็บ่ได้ปบเฮาป่าเฮาดง เฮายามพักผ่อนก็อย่าพักผ่อนเฮายามดิ้นยามกินก็อย่ากินน่ะนะ บ่ได้เฮาดง มื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่แล้วมื้อนี้ก็ต้อนรับปีใหม่แล้วก็ พอดีพักผ่อนได้มื้อนึง
อืมน้ำ
มื้อนี้แล้วออกไป มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สองทุกคนเลย วันที่สองมื้อนี้นะที่ค่อยไปยามเหี่ยวนะ พอกินอยู่ตัวนี้สึก สีตัวนี้นะ
นี่จังมากก็เริ่มมาปรุงนะ
อ่ามาหนังนี่ มื้อนี้มีสบายดี เอฟ ซี เลยมื้อนี้นะ สบายดีดูลูก เป้าเอ็นเริ่มมาปรุงนั่นนะ นี่สบายดี เอฟ ซี ผู้ไป
บายดีทุกคนว่ะ
กินบ่ได้แล้วหมูเน่าวันนั้นไหนล่ะเอาไหม
กินดอกเรื่อง
กินหมูหนาวน้ำอีลาเด้อว้าวนี่
อืม
อาจจะกิน
มื้ออื่นนี่หอบเอาไปยามไอ้นั่นนี่ขึ้นฮอดเลย ลาง เดี๋ยวออกมื้อนี้โอ้ยเมื่อย
ไปไปเห็นว่ามันมันชื่อเน่าโอ้ย
<laughs> เสียดาย
กูมาเอาต้นนี้ก็ได้กินแล้ว
ลางนึงถ้าว่าหมู ถ้ามันหมดลงพวกกงนอนถ้ามันเวิร์กนั่นไปเวิร์กเถอะถือลางนั้นอีแล้วนะ
ลูกก็หนาว
หมูอันนี้นะ
เค็มเค็ม
มันถือลางตัวก้อนนะแล้วมันแลนมาทั้งไหเขา อันนี้พี่และคนมามามาเกตห้อยนะมีเห็นห้อยห้ามนะ บ่แล้วแล้วมันกักอยู่ในดงหันมือแรงมันอย่างนี้ห้ามด่านนะเบิ่งหั่นนะ หมูนะมันถือมือสามแจ้งหั่นถือตัวสามเทาะรอบก้อน แล้วมือแรงหั่นนะมันละจะห้ามขึ้นด่านละถือหมูนี่นี่ตัวนี้นะเบิ่งหั่นนะ
ไปให้พวกบิ๊กแล้วอ่ะ
ผมเห็นห้อยรูมลงมาผมมีเห็น
มาเด้อ
ตอนยามแหวมันนะผมมีเห็นถือผมมันแล้วมันกักอยู่ในดงมันนะ คือหมูมันคือแบบเลนออก
เออที่เบิ่งมันขมบ่
เลนออด่านพี่ก็มีพันเลนลงลุกพี่ก็มี
อ่าต้องหวานเลยอ่ะ
สิเฮ็ดศีลแห้งเบิ่งทุกคนนะเบิ่งดูซะศีลมันนะ ว่าแต่ถืออากาศแล้วก็เริ่มเขียวแล้วได้ กินปั้นกินน้อยหนึง มันเนื้อมันมีโซสทุกคนเลย จำแจ่วกินประมาณสี่ห้าตอนนี่แหละ ปิ้งกิน
ซื้อมันมีหนาวเจ้าเลยไม่ไหว
โอ้ยหมูนี่มันหมูใหญ่อืม เห็ดหอย เห็ดหอยนั่นนี่แหละ
หอยแล้วก็นึ่งบ่อยไหม
บ่แลย่างรสเหรอวะ เฮ็ดมันเลย
มือเอ็ด มือมือกูไอ้ถังเอ็ดเบิ้ง
นึ่งแล้วก็เอาไปตะแรกมันไปย่าง
เบิ่งดูซะทุกคนนะนะมันเขียวนะเริ่มเขียวนะ <laughs> เคยจะแล้วแล้วนะยังน้อยเดียวนะอยู่ในหั้นไง
ฝูงบินต่ำซะ
เรียกว่า
ฝูงบินต่ำเลย
อืม
นี่มันเห็นมาอิงอิง
<laughs> จังมันสิเป็นตะกินจักเพีเลอนี่นะสลัดตะเก้าเซอะขมแท้เด้ทุกคนเนี่ยเฮาเฮ็ดแห้งนั่นนี่นะ คันนึ่งเซอะคือระบ่ขม มื้อน่ะ แม่เฒ่าเราเราว่าสิทดลองอันนึ่งเบิ่งสัก สักสักอันเลออันนั้นน่ะนะนึ่งกินเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวเลอนะ นึ่งน่าจะบ่ขมเด้ เอฟ ซี ก็แนะนำมาเฮออยู่ว่านึ่งน่ะมันบ่ขมว่ะ สิลองลองเบิ่ง
ชา
กลืนปลาแดะแล้ว ได้หน่อไม้เฉอะพอดีเอาลงแกงหน่อไม้ตอนนี้เนี่ยพอดีแซ่บนี่นะ <laughs> โน่เลยแกงหน่อไม้นะ
ห้า
นับเบิ่งก่อนว่ามันสิได้จักไม้ทุกคน
หกเจ็ด
แกะ
ขาหนึ่ง
เปิ้ลยึกเนาะ
แปดเก้าสิบ
จนเขียวนะมึงดูสิ
สิบเอ็ด
ตอนป้านมันน่ะยังแดงอยู่บัดแล้วถืออากาศละเขียวไป
สอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเศร้า เศร้าเอ็ดเศร้าสองเศร้าสามเศร้าสี่เศร้าห้า เศร้าหกเศร้าเจ็ด
ตอนนี้นี่
เศร้าแปด เศร้าเก้า สามสิบ
สามสิบหอยเลย
สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ
จะมาหอดหาสิ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหก
สี่สิบแปด
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
สี่สิบแปดไม้สี่สิบแปดหอยฮะนะ
อ่านขอบขอบคุณขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณหมูเน่า
อ๋อตัวคำเป็นเป็นหมูสดเสียทุกคนนะทำสิเอาสีมันนะหมูตัวนี้นะ วันนี้ก็สิได้เอาเมื่อพ้นทุกคนนะเมื่อเฮิรนเขาแม่เฒ่าเฮิรนเขาแม่เฒ่าเอาเมื่อย่างอยู่พ้นเพราะว่าอยู่นี้มันตัวไฟห้อมนะเฮิรนห้อมตัวไฟห้อมบ่มีบ่อนย่างบ่อนเพิ่น เอาเมื่อเฮอเอ่อเขาเฮิรนเราเอาเมื่อย่างอยู่เฮิรนเฮิรนใหญ่พุ บัดหิวแล้วเท้าเซอร์ทุกคนเลย ไว้กินยามหิว ยามเรือได้จำแจ่วแล้วเท้าเซอร์ <laughs> เอาโอเคทุกคน มื้ออื่นสิได้พบกันอีกทุกคนนะมื้ออื่นสิออกไปยามอีกนะแหวข้อยยังบ่ได้ยามเลยนี่นี่หลังตั้งบิดอันนี้นะ พยายามหลังตั้งบิดกระทือสิซ้ำมื้ออื่นพบกันใหม่อยู่ป่าพุ่นแหละทุกคนเอาบ๊ายบาย สบายดี